มันไม่มีพ่อมัน
เอาไปใส่ละ
พ่อมัน500
วันนี้ได้มาเยี่ยมโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตากล้า นะครับน้องทีอาจะพาลุงไปดูอะไรนะ
มาเช้ามาหัน ทำไมท้องป่องจังเลย
โอ้ ไหนตัวไหนหวังเฉาตัวไหนมาหั่น
วังเสาหมา
ว้าน่ารักน่ารักจังเลย
หั่น
ไหนจารังจงโห
เพิ่นเข้ามาลอยอยู่นี่นะเอาน้ำใส่
น้ำมาน้ำกินน้ำหน่อยหวังเช้ามา
จาง หลงจางโหกับอะไรนะเดียวอะไรนะมาพูดใหม่ดิ
วังเสามาหั่นจางหลงเจ้าห
โอู้
เอา
ไหนชี้ดิตัวไหนหวังเฉา
บางเช้า
อันโตสีดาเอิม
สีลายลายนี่ชื่ออะไรสีลายลายสองตัว
วังเสาแล้วก็หมาหั่น
มา อ๋อสีแดงๆนี่คือ จาง
จาง
อะไรนะ จางหลง
จางจุลู จางจุลู
<laughs> จางหลงจางหูใช่ไหม โอ้
จางแปลว่า
เป่าวุ้นจิ้นหรือเปล่า
ปาบุญจิ้น
แม่มันก็ต้องชื่อเป่า
นู่นกังกะสี
บุญจีน
ฮะ
ทางกะสีที่เอาขึ้นมาได้
โอ้ อันนี้ก็คือ ร่องรอยของ
ระวังไปเหยียบตะปูลูก
อะไรนะ อาหารอะไรนะ
เดี๋ยวจะบาด
ตู้อาหารอะไรนะ
ห้องครัวที่ทำอาหาร
<laughs>
โอ้ยพายุ
เหรอ โดนพายุเหรอ พายุ
ปิววันเลยเนาะ
ลมแรงเลยเหรอทีเอลวันไหนลูก
วันตั้งแต่วันก่อน
วันพุธนั่นแหละบอกว่าจานดาวเทียมแล้ว
อย่าไปเหยียบให้มันบาดมันจะบาดเท้า
มา
มันเป็นรอยน้ำ
<laughs>
ใส่
นี่ไงผักบุ้งทอดยาง
จางหลงจางหูวางเช้ามาให้น้องทีเอล โอ้กำลังจะนี่เข้าไปอ่างน้ำแล้วนี่ลงอ่างแล้ว
โอ้มันเข้ามาให้หิวน้ำ
โอ้น่ารักเนี่ย
มันอาบน้ำด้วย
เอ้ยแม่ปิดลืมเอาน้ำ
มันร้อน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 
มันจะกัดไหมล่ะ
โอ้ยมุดเลยบ่ เอล มุดเลยบ่
<laughs>
เอ้ยพอหันได้ไหม เอาไปหันได้ละวะนี่
ตัวเท่าทีเอลแล้วนะ
เอล
นี่ตกใจ
จังน้องเจ้า
มันจะกัดมือ
กัดมือเด้อ
มันบอกกัดตั้งใจระบาย
มันบอกกัด
<laughs> บ่กัดติลูก
รู้ได้แนวไหน
น้องทีเอลเอายังไงมันกิน
โอ้
มันกินอย่าง
มันหนีตกใจ
ตกใจ
ที่อาบน้ำให้มันบ่ยอมให้อาบ ตกใจหมดเลย เมื่อเอาอะไรให้มันกินล่ะลูก
อากาศร้อน
อาหารหมา
เอ้าอาหารหมาเอาให้หมูกินใช่เหรอ
<laughs>
มันชอบกิน
โอ้มันแย่งกินอาหารหมาเหรอ
ชอบกินอาหารหมา <laughs> หมูชอบกินอาหารหมา
เออ ไอ้แครอทเก็บคิตตี้เลยไม่ได้กินเลยเนี่ยไอ้หวังเฉามันจะแย่งกินหมด หวังเฉาหมาหัน
เดี๋ยวหนูพาไปดูฟงหวิน
คอยเคียงฟงหวินอยู่ไหนฟงหวิน
แดดลมมันแดดไม่ไป
มันคือแดดแท้ฟงหวิน
ให้มันแดดลมตกก่อน
มันลอยน้ำ
อ๋อมันลอยน้ำเนี่ยบอกเห็นสิบ่
ไม่มันลอยน้ำแบบเอาขาทำเถอะ
อ๋อนี่
<laughs>
บอก
อ่ะ
ทำอาหาร
โอ้น้องเทียว ทำอาหาร เล่นอยู่คนเดียว ไปเล่นในร่มดีกว่ามั้ง
หนูย้ายไม่ได้
ฮะ
บ้านหนูย้ายไม่ได้
นี่ไปอยู่ตรงนั้นไหมคะเนี่ยตรงหน้ารถเนี่ยจะได้ร่มเนาะไปยกมาเร็วมันร้อน
ช่วยย้ายหน่อย
ได้ค่ะ
หนูกำลังทอด
นี่อยู่ตรงร่มดีกว่านี่มันแดดมันร้อนเดี๋ยวเป็นไข้ อ้าวเล่นอยู่ตรงหน้ารถนี่แหละร่ม หมดหรือยังคะ หมดหรือยัง มีอะไรให้ช่วยถือไหมคะ
ย้ายใส่ตะกร้า
ใส่ตะกร้ารวมกันเลย อันนี้ด้วยไหมคะ ด้วยไหม ด้วยไหมนี่
ได้ค่ะ
อ้าวเล่นเดี๋ยวคนเดียวอ้าว
คนเดียวก็เป็น
<laughs> ป้าผักสวนครัวน้องปิ่นไปดูดู นี่อย่างอันนี้ เลี้ยง ปลา
กบกับหอยจ้ะ
เลี้ยงกบกับหอย ปลาตัวใหญ่เลยตัวนี้
ยังไม่เบิ่ง
จักมือจักเดือนแล้วนี่
กบนี่บ่จ้ะ
พอเดือนไป
ยังบ่ฮอดเดือนเลย
เอ้าคือตัวใหญ่ละ
จ้ะ ยังบ่พร้อมกัน
เออ โอ้เด็กกินย้อนอยู่ได้นี่เนาะ <laughs>
จ้ะ
กบ
มักหอยเชอรี่
บอกบบอหอย มีกบมีหอย
ชื่อหมูทอดไหมคะ
เดียว
<laughs> แดด
อย่าตั้งแดดลูก
เลยบอกคนมาห่ม
ค่ะ
เรียนอยู่ผู้เดียวก็เป็น
อ้าว YouTube
มาคุณลุงมาฝากช่องกับเอก
<laughs> จังเลยน้องTLปั่นจักรยานได้แล้ว ไม่ต้องใช้ล้อเล็กใช่ไหม ปั่นไปแล้วก็เลี้ยวมา โอ้เก่งเก่งเก่ง ไม่ต้องใช้ล้อเล็กเหมือนเด็กแล้วแสดงว่าหนูโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว โตเป็นสาวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้เก่ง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  ปั่นอีกรอบดิมาอีกรอบดิ เลี้ยว
นี่ละล่มไปแล้ว
<laughs>
พ่อหนูยัง
ปั่นมาเลย
ได้ แต่วันนี้หนูฝึกได้แล้ว
โอ้เก่งแล้วเนี่ยหนูปั่นได้แล้วเนี่ยเก่งแล้วเนี่ย ไป ปั่นไปแล้วก็เลี้ยวมานะ อย่าให้ล้มนะ ได้ไหมได้ไหม <laughs> อ๋อมันดินมันไม่ขรุขระมันขรุขระ โอ้เก่ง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 ปั่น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  จอดโอ้เก่งมากเลยน้องTL